นี้ให้กับแม่แพทสามีของแม่แพทเองคุณป๊าป๊านั่งอยู่ข้างหลังปรบมือให้เขาหน่อยนะคะ โอ้โหขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกหัวใจ วันนี้ใครต้องการเงินล้านขอดูมือขวาหน่อย สุดยอดมากๆค่ะและวันนี้ใครต้องการเป็นคนรวยรุ่นแรกของตระกูลขออีกดูอีกมือหนึ่งยอดเยี่ยมค่ะใครต้องการเงินหลายหลายล้านเป็นคนรวยรุ่นแรกของตระกูลมีความสุขตลอดชีวิตยกสองมือ ปรบมือดังๆให้ตัวเอง สะใจมากๆเลยนะคะแม่แพตตี้เองในอดีตเป็นช่างเสริมสวยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะมางานแบบนี้ครั้งแรกย้อนกลับไปนะคะก่อนโควิด นิดเดียวโชคดีจริงๆที่มางานแบบนี้ก่อนโควิดค่ะและเราก็ได้เห็นคนสำเร็จยืนอยู่บนเวทีนี้ วันนั้นเนี่ยจริงๆไม่ได้อยากจะได้มางานหรอก เงินไม่มีเป็นผู้หญิงติดลบติดหนี้นอกระบบมีแต่หนี้สินเช่าร้าน อยู่บ้านเช่า นะคะบ้านเช่าเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้นะคะจริงๆอันนี้เป็นหลังล่าสุดที่เช่านะคะ แต่ก่อนหน้านั้นเช่ามาทุกหลังเลย และก็โดนไล่ออกจากบ้านทุกหลังเลย ไม่มีหลังไหนเลยที่ไม่โดนไล่นะคะวันนั้นเนี่ยก็ ทำผมนะคะแล้วก็ได้รู้จักกับธุรกิจ The Icon ผ่าน Facebook ค่ะแล้วก็ได้รู้จักกับแม่เปิ้ลแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว ผ่าน Facebook เหมือนกัน ได้รู้จักบุคคลสำคัญที่มอบโอกาสนั่นก็คือบอสสวยปรบมือให้กับบอสสวยหน่อยค่ะ เราไม่ได้รู้จักบอสสวยนะเราเล่น Facebook วันนี้ใครเข้ามางานนี้ รู้จักกันในงานนี้จาก Facebook หรือโซเชียลขอดูมือหน่อยค่ะ สุดยอดมากๆนะคะเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่เรามางานงานนี้วัน